ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสพบปะหารือกับผู้บริหารเป็นประธานของ NVIDIA นะครับ NVIDIA นี่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกด้านนวัตกรรมคุณผู้ชมใครเล่นเกมเล่นคอมพิวเตอร์จะรู้ครับโดยได้หารือความร่วมมือนะครับในการพัฒนาแล้วก็ความพร้อมของไทยในการเป็นผู้นำด้าน AI ซึ่งจะมีการนำ AI นั้นไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยต่อไปด้วยครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ให้การต้อนรับนายเยนเซ่นหวงนะครับประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท NVIDIA พร้อมทั้งมีการหารือความร่วมมือทางปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ด้วยครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ายินดีที่ได้พบกับบริษัท NVIDIA นะครับถือเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI รวมไปถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ซึ่งการพบหารือครั้งนี้จะเป็นโอกาสสำคัญในการกระชับความร่วมมือและแสวงหาความร่วมมือในอนาคตเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันต่อไปครับโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองยังได้กล่าวแสดงความยินดีกับความร่วมมืออย่างเป็นทางการในการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกับบริษัท NVIDIA ด้วยนะครับ ด้านประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท NVIDIA ท่านก็บอกครับว่าการเดินทางมาไทยครั้งนี้มากระชับความร่วมมือกันระหว่างบริษัทที่มีความร่วมมือในการสนับสนุนสตาร์ทอัพในไทยกว่า 50 รายรวมไปถึงสนับสนุนมหาวิทยาลัยในไทยอีกกว่า 40 แห่งด้วยโดยหวังว่าจะมีส่วนช่วยจุดประกายและก็เสริมสร้างศักยภาพการพัฒนา AI ในไทยมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับทั้งสองฝ่ายยังได้หารือในประเด็นต่างๆร่วมกันโดยทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นตรงกันครับว่า AI มีความสำคัญต่อขีดความสามารถในการแข่งขันและความมั่นคงของประเทศช่วยให้ประเทศสร้างสรรค์นวัตกรรมสร้างงานและปกป้องประชาชนซึ่งบริษัท NVIDIA นั้นพร้อมทำงานร่วมกับรัฐบาลไทยเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ระดับโลกรวมทั้งแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคเพื่อสนับสนุนโครงสร้างโครงการต่างๆของ AI ในประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นยังเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรด้าน AI ซึ่งตรงนี้ครับถือเป็นหัวใจของอุตสาหกรรม AI การลงทุนด้านการศึกษาแล้วก็การฝึกอบรมด้าน AI นั้นจะช่วยให้คนไทยพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะให้สามารถขับเคลื่อนการสร้างสรรค์นวัตกรรม AI ได้โดย NVIDIA นั้นพร้อมสำรวจโอกาสความร่วมมือในด้านต่างๆนี้ด้วยครับท่านนายกรัฐมนตรีครับกล่าวเพิ่มเติมว่าไทยให้ความสำคัญด้านการศึกษาและการพัฒนาทักษะเพื่อนำเอา AI เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆโดยรัฐบาลนั้นมุ่งมั่นที่จะให้ AI นั้นเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของแรงงานให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีพร้อมหนาหวังนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะได้มีการหารือเพื่อแสวงหาความร่วมมืออย่างลึกซึ้งต่อไปในอนาคตนี่เป็นนิมิตหมายอันดีมากเพราะบริษัทใหญ่ระดับโลก NVIDIA เนี่ยมาจับมือกับประเทศไทยพัฒนารอบด้านเลยทีเดียวครับ
นั่นแปลว่านักลงทุนต่างชาติเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทยนะคะ
ครับ